วิชาภาษาลาวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์นี้เดอ้อสระที่มีตัวสะกดก่อสาระอักสาระอักสาระอาสาระอาสรอาสระอิกสาระอิก สาระอีสาระอีสระอึกสาระอึกสาระอึสระอสาระอุ๊กสาระอุกสาระอูสระอูสระเอ็ก สาระเอสาระ a อสาระเอสาระ x อสาระเอสาระเอสาระเอสาระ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 อ สาระออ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 สาระอึกสาระอึกสาระเออสาระเออสาระเยสระเยสระเย สาระเอียสาระอวกสาระอวกสาระอว่สาระอว่สาระเอือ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 สาระทีนี้ตัวสะกดต่อ

เอียดพวกพวกเกือเกืออย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์ในเดอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์็ดคลิปดีๆต่อไปขอบคุณใจ